สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คู่มือการใช้งานระบบจัดการร้านค้าออนไลน์ Shipnity นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูการตั้งค่าเบื้องต้นในระบบ Shipnity กัน หากใครที่เป็นมือใหม่ขายของออนไลน์ แล้วสงสัยว่าจะมีวิธีการจัดการร้านค้ายังไงให้ดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ก็อย่าลืมกด save playlist นี้ไว้ได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยเราจะพาทุกคนไปดูการตั้งค่าร้านค้านะคะ การใส่ข้อมูลร้านค้าในระบบ Shipnity ต้องตั้งค่าอะไรใส่ข้อมูลอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ Shipnity แล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ปุ่มตั้งค่า หรือรูปฟันเฟืองขวาบนตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ระบบก็จะพามาที่เมนูร้านค้าค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยในส่วนของชื่อร้านแล้วก็โลโก้ร้านค้าค่ะ เราก็สามารถพิมพ์ชื่อร้านค้าตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นในส่วนของโลโก้ค่ะ เราก็สามารถกดเลือกโลโก้ที่ต้องการได้เลยนะคะ ซึ่ง สอง ส่วนนี้เองค่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ branding ของร้านเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ Shipnity ยังมีให้เลือกสีของร้านด้วยค่ะ หรือว่าจะเป็นสีของแบรนด์ก็ได้ค่ะ โดยกดเลือกที่มุมขวาตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเลือกได้ หนึ่ง สีนั่นเองค่ะ ข้อมูลในส่วนของสี ชื่อร้านค้าแล้วก็โลโก้จะไปปรากฏในลิงก์บิลหรือลิงก์คำสั่งซื้อด้วยนั่นเองค่ะ ยิ่งสำหรับมือใหม่ขายของออนไลน์นะคะ การมี branding ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ branding ของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้ร้านค้าดูมีภาพลักษณ์ที่ดี มีเอกลักษณ์แล้วก็ลูกค้ายังจดจำเราได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ คือการใส่ที่อยู่ของร้านค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่จังหวัดเบอร์โทรนะคะ และก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ ถ้าทางร้านค้ามีการออกใบกำกับภาษีด้วย ก็แนะนำให้ใส่เลขผู้เสียภาษีตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ซึ่งเวลาที่ทางร้านนะคะ ต้องการปริ้นใบปะหน้าพัสดุใน Shipnity ก็จะขึ้นชื่อที่อยู่ของผู้ส่งให้ด้วยเลยค่ะ ทางร้านก็ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งพิมพ์ชื่อที่อยู่ผู้ส่งเองทุกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตั้งค่าร้านค้าเพียงไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ทำให้ร้านค้าของคุณมีความน่าเชื่อถือมี branding แล้วก็เป็นที่น่าจดจำของลูกค้าด้วยค่ะ และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะพัฒนาร้านของคุณไปอีกขั้น อย่าลืมดูคลิปถัดไปนะคะ ในหัวข้อการจัดการขนส่งค่ะ ที่จะช่วยให้ร้านของคุณมีประสิทธิภาพและทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ